สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้ก็ พามาชมข้าวโพดอีกแล้วนะครับ แปลงนี้นะครับก็หยอดได้ หยอดไปวันที่ 20 มิถุนายนนะครับ ก็เกือบเดือนแล้วฮะได้เกือบเดือนแล้วฮะ นี้ก็มา ถอนข้าวฟ่างผีกับ ถอนหญ้าก้ามปูนะครับ แปลงนี้จะเยอะหน่อยฮะหญ้าก้ามปูนะฮะ นี่ฮะเดี๋ยวจะพามาดูครับ <laughs> ที่บ้านเรียกหญ้าก้ามปูครับ เนี่ย มันจะเป็นขนๆแบบนี้นะครับ เนี่ย ต้นจะเป็นหนามฮะ ก็มีเป็นเกาะๆครับ แปลงนี้ก็จะได้เดือนนึงแล้วครับ ตั้งแต่หยอดมานะฮะ แปลงนี้ก็เป็น NK 6253 ครับ ฉีดยาฆ่าหนอนไป2 รอบแล้วครับเนี่ย กะว่าอีก สักอาทิตย์หนึ่งก็ จะฉีดอีกสักรอบหนึ่งฮะรอบสุดท้ายครับเพราะว่ารถก็จะเข้าไม่ได้นะฮะ อันนี้แปลงข้างๆนี่เป็น S7 นะครับ ฉีดยาฆ่าข้าวฟ่างผีไปเมื่อวานก่อนนะฮะแปลงนี้ก็ เป็นแปลงของเพื่อนบ้านนะครับ แปลงนี้เป็น S7 ฟางผีเยอะครับ นี่ฮะหนอนครับ ก็เริ่มจะมีอีกแล้วนะครับ ช่วงหลังนี่ฝนก็ดีนะครับเนี่ย 4-5 วันตกครั้งหนึ่งนะครับ นี่ก็เพิ่งตกไปเมื่อ 2-3 วันที่แล้วฮะ นี่ครับกำลังงามครับ ครับคลิปนี้ก็มาอัปเดตให้พี่น้องได้ชมกันแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ